สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำที่สวยๆนะครับ พิกัดบ้านเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ ลึก เข้าไปจากบ้านเชื้อเพลิง เป็นทางเข้านะครับ ชื่อว่าบ้านตาเกียดนะครับ ทำเลสวยนะครับเนื้อที่14ไร่ นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อันนี้นะครับหน้า เพจของผมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอก อยู่ที่ หน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็ติดตาม เข้าไปดูไปติดตามมีที่ให้เลือก ดูอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น โฉนดนะครับนส.4 ยนะครับ เจ้าของ อยากเสนอขาย ไร่ละ 300,000 นะครับ ก็ต่อรองกันได้นะครับ มาดูพิกัดกันนะครับนี่ครับ นี่นะครับ14ไร่ อยู่บ้านตาเกียดนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายทางเข้าให้ดูนะครับ อันนี้รูปแปลงนะครับจาก GPS นะครับ นะ อันนี้คือรูปที่ว่าผมไปสำรวจแล้วก็ไปเก็บภาพรายละเอียดมาให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ นี่ที่ข้างในนะครับ ฮะ สวยมากนะครับแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรดีเลยครับ ทำการเกษตรดีเลยจะทำบ้านสวนก็ดี หรือว่าจะทำกิจการอะไรแบบ เป็นของตัวเองดีหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับรถผมที่ไปจอดอยู่ ที่ขวามือนี้จะเป็นที่ข้างเคียงนะครับ ที่ข้างเคียง เป็นที่ติดกันนะครับจะมีทางเข้าอยู่ ริม แปลงนะครับ นี่ย้อนมาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่จะมี ต้นไม้ยืนต้นให้ด้วยนะครับ ไม้ แข็งเลยนะครับเนื้อแข็งเลย ใช้ เป็นวัตถุดิบในการ ปลูกทำบ้านหรือว่าจะทำ อย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ ถ้าซื้อไปช่วงนี้ก็จะได้หมดเลยนะครับ นะ นี่ข้างในก็จะมีสระขุดไว้ให้แล้ว ถ้าอยากเพิ่มเติมก็ไปต่อเติมได้นะครับ 14 ไร่นะครับ หายากมากเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ทางเข้าก็จะเข้าทางข้างโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงนะครับ นี่ อันนี้ ไปปักป้ายทางเข้า ให้ทราบว่าเข้าตรงไหนนะครับ อยู่ข้างๆโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงนะครับ เข้าไปทางบ้านหนองชุมนะครับ ระยะทางก็ 2.4 กม.นะครับ 2.4 ถึง 2.7 นะครับ ผมกลับประมาณคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ เอาครับ นี่ ปักป้ายทางเข้าให้ทราบนะครับ นี่ วันนั้นพา ลูกมือไปช่วยงาน ก็ไปเก็บภาพรายละเอียดนี่นะครับ บ้านเชื้อเพลิงก็จะมีโรงงานบ้านเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ ก่อนจะถึงทางเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าแปลงพิกัดแปลงนะครับ นะครับ นี่ ต้นไม้ข้างหน้า ถ้าจะทำแบบว่า ปรับพื้นที่ใหม่นะครับ ก็จะได้วัตถุดิบพวกไม้พวกอะไร ไปทำไม่น้อยเลยนะครับ คุ้มมากครับตรงนี้ ที่สวยมากนะครับ นี่นะครับ ไฟน้ำประปา มาถึงพร้อมครับผม เพียงแต่ต้องจัดการเองนะครับ แล้วก็จะเป็นก่อนที่ว่าจะถึงด้านหน้าแปลง พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนลาดยาง ชนบทนะครับ ลาดยางชนบทในหมู่บ้านนะครับ อันนี้จะเข้า มาอีกนิดนึงก็ จะเป็น หินอะไรนะหินคลุกหรือเปล่า นะ แต่ก็สวยครับ นี่ถนนเรียบ ด้านข้างแปลงก็จะเป็น สวนไผ่แล้วก็ สวน หลายเจ้านะครับ คือ เพื่อนบ้านตรงนี้เขาทำกันหลายคนแล้วนะครับ ทำบ้านสวนนะครับ แต่ก็ห่างกันอยู่พอสมควร ไม่ถึงกับเงียบมากแล้วก็ไม่ถึงกับ เสียงดัง ในส่วนตัวของเรานะครับ จะ อยู่ค่อนข้างจะ สบายเลยปลอดเสียงรบกวน ผมยืนยันในที่ตรงนี้ได้ ครับอันนี้ ป้ายไปปักใหม่นะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าแปลง มีต้นไม้ปกคลุม ด้วยนิดนึงนะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ พื้นที่กว้างเลยครับ สวย นี่ ครับ ให้ดูกันไปเลยครับ นี่ ถ่ายจากด้านใน มาถึงด้านหน้าก็จะมี ต้นไม้ ยืนต้น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแต่ ใช้ทำบ้าน ทำ เป็นวัตถุดิบ ได้ ค่อนข้างดีเลยครับ เป็นไม้เนื้อแข็งที่คนนิยมเอามาปลูกบ้าน นะครับทำอย่างอื่นด้วย นะ แล้วก็นี่ รถผมจะจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ จะทำปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ ทำเป็นอาณาจักรของตัวเองนะครับ จะดีมากเลยเนี่ย ครับ นี่ ยอมรับว่าสวยเลยครับ นี่ ผมถ่ายรูปไว้เยอะนะครับ อันนี้น่าจะ พอเป็นรายละเอียดในการตัดสินใจของ คุณพี่ๆหลายคนนะครับ ที่กำลังมอง หาที่ ทำบ้านสวนทำ อาณาจักรของตัวเอง แบบว่า อยากจะเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย จะทำการเพาะปลูกทั้ง ปลูกข้าวปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ ก็ทำ ธุรกิจ ย่อมๆเป็นของตัวเองนะครับ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเป็นฟาร์มนะครับ นะ นี่ ได้หมดเลยครับนี่มีแหล่งน้ำทำไว้บ้างแล้ว นี่ต้นไม้ ยืนต้นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่ อาจจะซ้ำมา บ้างนะครับอันนี้ น่าจะพื้นที่ข้างเคียง อันนี้ผมจะถ่ายตอนที่ว่าผมกำลัง ขับรถไป จะเข้าทางข้างๆแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะนานไปเดี๋ยว นะ น่าจะคู่ควรกับเวลาแล้วเนี่ยครับ ผมจอดรถไว้ข้างๆแปลง ที่ดินผืนนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แนวเสาไฟฟ้าถนนเรียบนะครับ อีกไม่นานก็คงจะ เป็นถนนดำเพิ่มเติมมานะ นี่เป็นป้ายเก่านะครับ ได้เอาออกไปแล้วนะครับ มีแนวเสาไฟฟ้า อันนี้ก่อนจะถึงแปลงนะครับ ผมก็ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ให้ดู นี่จะเป็น ลาดยางดำในหมู่บ้านนะครับ นี่ เพื่อนบ้านน่ารักนะครับ เขา ซื้อเก็บไว้ มีคนซื้อเก็บไว้แบบว่า อยู่ พื้นที่แบบ โดยรอบนะครับ แต่ว่า ไม่ถึงกับชิดเลยนะครับ เท่าที่ว่าผมขับรถไปสำรวจดู มีทำบ้างแล้ว นะครับ นะครับ อันนี้ก็แนะนำพื้นที่ดินแปลงงามๆให้อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นแนวทางตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ นะครับ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจในที่แปลงนี้ก็ติดต่อมาสอบถามได้นะครับ พี่เจตค้าที่ดินเมืองสุรินทร์นะครับ หรือว่าในเพจค้าที่ดินตำบลเชื้อเพลิงนะครับ ไปค้นหาในเพจดูนะครับ ก็จะมีหลายแปลงนะครับที่รับผิดชอบอยู่นะครับ เข้าไปดูไปติดตามกันได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ วันนี้ก็คงจะเพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ